สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มหาการ์ดตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์นี้ครับที่ผมเล็งไว้ก็คือการ์ด Evo Genie ครับ และก็ครับรองลงมาครับที่ผมอยากได้ครับก็คือการ์ด ใบนี้เลยครับ พิจิตครับเพราะว่าผมยังไม่มีครับ ส่วนการ์ดใบนี้ครับผม ไม่ได้เล็งไว้ตั้งแต่แรกครับเพราะว่าผมมีแล้วเนาะ แล้วก็อีกการ์ด2ใบครับ เดี๋ยวถ้าผมเก็บได้4ใบถ้าเพชรหมดก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาตัดสินใจทีหลังนะครับว่าจะเอาการ์ดใบไหนดีเนาะ เพราะฉะนั้นครับถ้าเราจะหา Evo Genie ครับ เราก็ต้องตามหาการ์ด S ทั้ง6ใบเลยนะ6ใบเลยก็ถือว่าเยอะเลยนะ เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าอีเวนต์นี้ทางเกมเขาแจกการ์ด S นะครับแจกการ์ด S โพโพเพื่อนวิญญาณครับมาให้เรา1ใบฟรีๆเลยนะครับถ้าใครล็อกอินเข้ามาในอีเวนต์นี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ตามหาการ์ด S เพียง5ใบครับ ตามหาการ์ด S เพียง5ใบเนาะ ซึ่งการ์ด S ครับเราต้องเก็บสะสมหา โคมไฟโคมไฟหัวเราะและก็เงาอย่างละ2ใบครับ เมื่อเก็บสะสมครบอย่างละ2ใบเราก็มาแลกการ์ดใบนี้ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เก็บสะสมอย่างละ10ใบครับ อย่างละ10ใบ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะผมว่า ซึ่งหลายคนถามว่าเอ๊ะอีเวนต์นี้มันจะง่ายหรือเปล่ามันแจกการ์ด S มาให้เราฟรี1ใบผมบอกเลยครับว่าไม่ง่ายนะครับ มันเอามาล่อครับบอกตามตรงเลยว่ามันเอามาล่อเรา1ใบนะครับ ปกติแล้วอีเวนท์ที่ผ่านมาครับที่เป็นแพ็กการ์ด200นะมันให้เราตามหาเพียง5ใบเท่านั้นนะแต่อีเวนต์นี้ มันให้เราตามหา6ใบครับอีกใบหนึ่งก็คือมันแจกฟรีครับเห็นไหมมันล่อให้เราทำอีเวนต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเพชรน้อยก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะอีเวนต์นี้ มันก็ไม่ได้ต่างจากอีเวนท์ที่ผ่านมาเท่าไหร่หรอกครับ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะสุ่มครับเดี๋ยวให้ผมมาดูตรงนี้ก่อนครับ มีรางวัลอัพลูกเต๋าด้วยครับถ้าใครยังไม่ได้อัพก็รีบอัพให้เต็มครับในอีเวนต์นี้โอ้โหโคมไฟครับผมดูแล้วนะครับเงาออกยากครับ เงาออกยากนะ ไม่รู้ว่าผมจะปิดไหม 6,100 นะ ถ้าไม่ปิดก็ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าไม่ปิดนะครับค่อยหาเพชรก็ได้เนาะอีเวนต์นี้มันหมดวันไหนอะนี่ผมดูก่อนนะครับ อีเวนต์นี้มันหมดวันที่6ครับ6ตรงกับวันไหนวะ หมดวันจันทร์นี่หว่าครับทำไมหมดเร็วจังวะ อีเวนต์จี้น่าจะมาวันจันทร์ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวให้ผมดูปฏิทินก่อนครับไม่แน่ใจนะวันที่6น่าจะเป็นวันจันทร์เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้ก็วันที่3ครับ4 5 6แม่งหมดวันจันทร์จริงๆด้วยครับ ก็ ทำการสุ่มเลยก็แล้วกันครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 6,000 ครับตีไปเลยกลมๆเลยเนาะ 6,000 เพชรนะครับมาดูกันว่าเรา จะได้เงามากี่ใบครับไปลุยกันเลยครับ โอ้โหแม่งแพ็คแรกก็เกลือเลยครับ แพ็คแรกก็เกลือเลยนะ โอ้โหอะไรวะ2แพ็คไม่ออกเลยครับเงา มาไหมเนี่ย มาหน่อยเฮ้ยมาหน่อย ไป โอ้โหเงาไม่มาเลยครับเงาไม่มาเลยนะ หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะว่าพี่ผมมีเพชรอยู่ 5-6 พันควรทำดีไหมก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ผมไปเปิดดูตรงนี้ก่อนครับเราหมดไป1,000แล้วนะครับตอนนี้ ไม่เงาไม่ออกเลยครับ ดีนะอีเวนต์นี้มันไม่ ได้ให้เราตามหา A บวกครับถ้าตามหา A บวกด้วยโอ้โหแม่งโคตรยากครับบอกเลย มาแล้วครับแม่งเงามาแล้วครับ1ใบครับมันเอามาล่อผม1ใบ อีก9ใบครับโอ้โห9ใบ9ใบยากอยู่นะผมว่า อย่างน้อยก็เอา สกาเลตมาให้ผมก็ได้ครับ ไม่ได้เล็งหรอกตัวใหม่อะไรทั้งนั้นเพราะว่า ผมมองดูเพชรผมแล้ว 6,000 มันไม่น่าจะถึงแน่นอนครับสำหรับตัวใหม่ถ้าเกมไม่อวยจริงๆนะ ไป เงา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 โอ้โหเงาไม่ออกเลยครับ ตอนนี้เราหมดไป 1,400แล้วครับตอนนี้ โอ้โหไม่มามันชอบออกตรงแพ็คแถมว่ะ แพ็คแถมออกดีมาก ดูดิชายเพชรไม่ออกเลยนะ โอ้โห เงียบเลยครับ ตอนนี้เราหมดไป 2,000 แล้วนะครับ 2,000 แล้วครับ เรามาดูตรงนี้เลยนะ ชึบโอ้โห ขอเงาอีกสักหนึ่งใบก็ได้ครับตรงนี้ ได้หรือเปล่าครับ GM ชึบไม่มาครับ โคมไฟหัวเราะ โคมไฟหัวเราะอีกแล้ว2,000 ไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้ สงสัยไม่น่าจะอวยครับ ชึบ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 ไม่มาเลยครับหัวเราะรัวๆเลย หัวเราะรัวๆเลยครับโอ้โหไม่ออกเลยครับ ไม่ออกเลย ดูนะครับดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะครับถ้าใครเพชรน้อยเท่าผมนะครับ ว่าควรทำดีไหม เพิ่งออกมาครับเป็นเงาที่2ครับเราหมดไป 3,000 แล้วนะครับ หมดไป 3,000 แล้วได้เงามา2ใบ ชึบ ขอเงามาจากแพ็คฟรีได้ไหมแพ็คแถมได้ไหมสักใบหนึ่งก็ได้นะการ์ด S ออกมาเลยก็ดี ไม่มาเลยนะครับ ก็ที่ผมสุ่มไปครับ 3,000 ครับ คือได้มาใบเดียวครับได้การ์ด S มาใบเดียวเนาะเท่ากับว่าตอนนี้เรามีการ์ด S อยู่2ใบครับ2ใบเพราะฉะนั้นครับ ต้องเก็บเงาอีก4ใบครับใช่ไหม1 2 3 4โอเคครับต้องเก็บเงาอีก4ใบถึงจะได้สกาเลตมาครับ โอ้โห ยากครับยาก4ใบมันจะมาให้ผมไหมเนี่ย มาดูกัน ชึบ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 โอ้มาแล้วครับตอนนี้มาแล้ว เงาของจีนี่ครับ ผมว่าไม่ใช่เงาของจีนี่หรอกครับเงาของอีนี่มากกว่าครับ ไปสุ่มต่อครับ โอ้โหไม่มาเลย ขอสัก 3-4 เงาได้ไหม โอ้โหโคมไฟครับ โคมไฟหัวแล้ว โอ้โหไม่มาเลย มา เดี๋ยวเราไปเปิดจากแพ็คนี้ก่อนนะครับ อย่างน้อยขอเงามาสัก3ใบก็พอครับ3ใบก็พอนะ ชึบ โคมไฟ หัวเราะหรือเปล่าโอ้โหไม่หัวเราะ สุ่มต่อครับ 2,000 เพชรสุดท้ายครับมาดูกันว่าเราจะปิดไหมเราจะปิดสักตัวในอีเวนต์นี้ไหมนะครับ โอ้โห หัวเราะรัวๆเลย โอ้โหไม่มาเลยนะครับโคมไฟออกรัวๆเลย ชึบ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  ดูเอาเท่ากันครับถ้าใครจะทำนะครับ ไป ชึบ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 โอ้โหไม่ออกครับไปมาสุ่มต่อครับตรงนี้ มาโคมไฟมาแล้ว เงาต้องมาหรอจังหวะนี้ ไม่มาครับ ชึบ ชึบ หัวเราะอีก หัวเราะอีกไหมไม่หัวเราะแล้ว ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วตอนนี้เรามีการ์ดเงาครับ3ใบครับ3ใบถ้าผมหาอีก3ใบใช่ไหม3ก็จะเป็น การ์ด S2 เนาะ3โอเคครับขออีก3ใบก็พอครับเงา คุณว่า1,000มันจะมาไหม ลองเดาดูครับ ลองเดาดู ชึบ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 โอ้โหไม่มาครับ นี่คือพันสุดท้ายแล้วนะครับ พันสุดท้ายแล้ว แสดงว่าอีเวนต์นี้ต้องมีเป็นหมื่นเอ้ยมาแล้วครับมาแล้วต้องมีเป็นหมื่นขึ้นนะเนี่ยถึงจะปิดครับ ผมว่านะเป็นหมื่นแน่นอน ชึบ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 โอ้โหไม่มา ตอนนี้เราขาด2ใบครับขาดเงา2ใบ ก็จะได้ไอซ์เรบังครับไม่งั้นก็สกาเลตครับ แต่ผมเห็นร้านค้าลึกเห็น <laughs> ร้านค้าลึกลับมันขึ้นครับแต่ว่าผม ไม่มีตังค์ครับ ก็เลยไม่อยากจะซื้อสักเท่าไหร่ครับ ตังค์ช่วงนี้แม่งหายากครับ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ก็ ตรงนี้หมดหรือยังครับเดี๋ยวดูก่อนครับเพชรตรงนี้หมดหรือยัง หมดหรือยังโอ้โหรับไปแล้วนี่หว่าครับ หมดไปแล้ว แพ็คอันนี้ตั๋วก็รับไปแล้วนะครับมีตั๋วอีกไหม ไม่มีครับ ก็ ตรงนี้มีอะไรให้เรา มีเพชรให้ไหมโอ้โหไม่มีเลย ชึบ ชึบ ไม่มีเพชรเลยว่ะมีทางเดียวครับที่ผมจะหาเพชรได้ก็คือ ตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับ เนี่ยตรงนี้ แม่งตั๋วเราไม่มีว่ะ 390ครับเอาก็เอา ดีกว่าไม่ได้อะไร อย่างน้อยก็ได้สัก2แพ็คก็พอครับ ถ้ามีอีกสัก35เพชรหรือว่า40เพชรก็น่าจะได้สัก3แพ็คนะ ไปสุ่มต่อครับตอนนี้เท่ากับว่าเรามี 6,000 กว่าเนาะ 6,600 หรือเปล่า โอ้โหไม่มาเลยนะครับ มาไหมมาไหม โอ้โหไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย ขอการ์ดเอสมาตรงนี้ได้ไหมโอ้โหไม่มาเลยนะครับ จะยากไปไหนครับ จะยากไปไหน เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนครับ ขอรับมาเลยก็แล้วกันเนาะตรงนี้ ชึบ แล้วก็ ชึบครับ ถ้าผมรับการ์ดเอสมาอีกครับอีกใบหนึ่งที่อยู่ในกล่องของขวัญก็จะเป็น3ใบเนาะ3ใบก็หาการ์ดเอสอีก1ใบครับ การ์ดเอส1ใบ เดี๋ยวผมลองรวมให้ดูก็แล้วกันเนาะลองรวมให้ดูก็แล้วกันว่ามันจะ มีสิทธิ์ออกไหมครับ มีสิทธิ์ออกไหม โอเคครับอันนี้แม่งออกโคตรเยอะครับมาเลย ชึบชึบชึบ รวมให้ดูครับ ว่าจะมีสิทธิ์ได้หรือเปล่าโอ้โหแม่งสักเซต เอาวันนี้ครับรวมอีก โอเค ตอนนี้เรามี1คู่แล้วนะครับ1คู่แล้ว ชึบโอเค สามารถกอคลิปไปดูตอนรวมได้เลยนะครับ กอคลิปไปดูตอนรวมได้เลย เพราะว่าการรวมอาจจะช้านิดนึงครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็ยัดแม่งไปเลยครับ ขี้เกียจหาวัตถุดิบแล้ว เยอะเกิน ชึบ ไม่ได้เลยวะ มันมีสิทธิ์ได้ การ์ดอะไรบ้างวะ ผมก็ยังไม่ได้ดูเลย มันมีสิทธิ์ได้ โอ้ได้ Queen Scarlet ด้วยว่ะแล้วก็การ์ด S ด้วยนะ ชึบไม่เต็มเลย สรุปไม่ให้ครับก็คือถ้าใครมีเพชรประมาณ 5-6 พันก็คืออีเวนต์นี้ไม่ควรทำนะ ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ1 2 3 4เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะปิดนะครับยากมากครับ5-6 พันครับต้องมีสักประมาณ 8-9 พันขึ้นนะครับก็น่าเสี่ยงอยู่นะครับ 8-9 พันขึ้นนะ ถ้าจะทำจริงๆ ชึบ โอเค1 2 3 4 5 6อีกสัก2คู่เนาะอีก2คู่นะครับ ชึบไม่เต็มเลย ใครปิดมากปิดน้อยไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผมนี่แม่งไม่ปิดแล้วครับดูจากทรงแล้วนี่ ชึบโอเคนะครับอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่ง สวยงามครับ อัพใบสุดท้ายครับอัพใบสุดท้าย ชึบโอ้โหแม่ง success ว่ะ โอเคมาจังหวะนี้น่าจะเต็มแน่นอนครับ ขอทำการรวมเลยก็แล้วกันเนาะ1 2 3 4 5 5คู่ครับมาดูกัน ขอ ไม่งั้นก็ Queen Scarlet มาก็ได้นะครับ ยิ่งดีเลย มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าครับ โอ้โหแม่งซากุระนิมิเตอร์ครับ ไป รวมต่อ ชึบโอ้โหสวิตลูเซียครับมาทำไม มา ชึบ โอ้โหซากุระนิมิเตอร์ครับแม่งมันจะเวียนอยู่ 3-4 ตัวนี่แหละ ไม่ไปไหนสักที ชึบโอ้โหซากุระนิมิเตอร์ครับจังหวะนี้สวิตลูเซียต้องมาแน่นอนครับบอกเลย ชึบ โอ้โห นึกว่าสวิตลูเซียครับก็ได้ไปรษณีย์เรือบังครับ ถามว่าถ้าการรวมมันมีสิทธิ์ไหมครับก็บอกเลยนะครับว่ามันก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะ แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ รวมได้การ S ประมาณเท่าไหร่นะ 0.2% ครับก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันยากครับกว่าจะรวมได้เนาะ โอเคเพชรหมดแล้วนะครับ ก็มีแพ็คอะไรอีกไหม ชึบชึบ ตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ นี่นะครับ มีอะไรอีก อันนี้ก็แม่งแพงเกินไปว่ะ โอเคครับถ้าใครชื่นชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะคลิปรีวิวคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ